กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีทุกทานผมก็ซ่อมไมคขิงขําจ้าเมื่อในยุดงานพี่น้องวันยุดก่อนกับบ้านยุดหนึ่งวันอนในนางลอทีเส้าคนชวยคนสิมหาพี่น้องเคยรก่อนสิกับบ้านคนวาเซียนเอาของมาฝากพี่น้องเต็มห้องว่ะคนซี ฝากเมืาาเ่อห้ไภายในเนาะเขาก็บูงโหวันวานก่อนกลับบ้านนะบอกพีเดอร์พีเซียนมาฮาพี่น้องก็กได้คุยกับเพิ่นหัวจัก,กับเพิ่นมาน่าหนแหละลพี่น้องเพิ่นก็เป็นเอฟซีกับแบบตอนที่อยู่บ้านเพิ่นก็แบบฝากอีกยังไปหาอยู่พี่น้องฝากเครื่องฝากคองแบบเงืนเพิ่นก็ฝาก,แบบก,ฝากหาอยู่พี่นอ้องเยวเซียนนางล่อล่อถาเพิ่นเยอะมาก ตื่นเต้นครั้งแรกที่ได้เจอกันเนาะกับพี่สาวเพิ่นวาี๋ดวออนเพิ่นมาฮอดเพิ่นซิโรหายยางออกไปหาเพิน่น าฮะส่งให้เมื่อนเดเดเดเพื่อนมาหอดหองเลยพี่น้องบงในคมองเดไอ้ก็จะเพิ่นวยร่นก็ต่น้องก็ดื้อได้ น้องก็จะสีเห็นมือก็จะสีเห็นทั่วโลกคืออะไรวะเนื้อปลาสีเห็นเพื่อเพื่อนบวชออกกล้องพี่น้องของ่นเพิ่ไทยเดี๋ยวเขาซื้อมาเซลพี่เพิ่นเมื่อและพี่น้องของเยอะแยะเลยมีของฝากหลายๆคนแต่รุ่นแน่รุ่นพี่น้องพอมีของภายในอันนี้เป็นอุปกรณ์นะพี่น้องพี่นายเอาไปแจกน้องๆ อยู่แถวบ้านเฮาเป็นเครื่องเคียนอยางนี่แหละพี่นอ้องเล่าลายลาย,ยางขอบุญขอบคุณพีลหลายเดอ้อที่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงที่เมตาน้องๆเนาะของกินพี่นอ้องเพื่นอนเอาไปฝากเพื่อนให้ฝากเม่อเพื่อนเห็ดเป็นทุงเป็นทุงมัมีของภายในยของภายในยแต่บอกพี่น้องสิมาเซอร์ไพร์ เปมื่อเสื้อผ้าอีกว่าขล้องภายในเปินแต่งเป็นทุ่งหายเป็นทุ่งหายมีอยู่สองสามเจ้าเพิ่นจัดแจงมาหายเพิ่นเป็นเอฟซีเป็นเอื่อยแล้วพี่น้องมีนาฬิกางามงามพี่นอ้องเลื่อนหนึ่งตั้งลายพันแต่ว่าเพิ่นมีันเสื้อผ้าอีกเพิ่นว่าเพิ่นห้บอกเพิน่นชิม่าเสื้อผ้าอีกให้เมื่อเสื้อผ้าแต่ละคน นย่งเนี้ยพี่น้องเล่นหนึ่งสองส้มพันเป็นซื้อให้จุกหนึ่งของเจ้าหนึ่งเมื่อรุ่นกันว่าของไผยพี่น้องดีผลเมื่อเลยพ่ากับบุคคลได้ถ่ายพิผนเคิร์นกล้อง่นอายขอบคุณพี่ละลายที่เมตตาด้วยพี่เด้อขอบคุณเด้อขอบคุณอีก ดีใจพี่น้องได้ตื่นเต้นได้พบกับพ,พ่อกับเพิ่นบอกคิดว่าเออเป็นชิเมตาไปดูฮาปันนี่เนาะเป็นบุญที่ได้พบพ่อกับเพิน่นของสองทุงบักง่ายพี่น้องเอามาให้น้องเพื่อว่ายังน้อยนี่นะเอามาโบเบิร์ตเพื่อว่าย่งางอยู่บ้านยวเออนเสียมาให้อีก

ส้มนะอาทิตย์หน้าเสะไปไปของซสบไปอุ่นไหมกินกับเขาเย็นพี่เพิ่นเมื่อเลยอันนี้เป็นยาพี่น้องเป็นยาสมุนไพรแหละกับเป็นนันเป็นยาหม่องเนาะเป็นกระปุกกระปุก่หพี่น้อง ห้องร้านสาวพผืนนีแตะอันงามๆอันนี้ยางอันนี้ยางมัดผมที่มัดผมซื้อไฮไลท์เคียนคําเครื่องเขียนพี่น้องอันนี้เต็มคาราเบลเลยป้าอันนี้คืองามแท้ มันแพ้หมัดเป็นทาราปีกับเบิดป้ามันจัดหายเป็นทุงๆเลยอันนี้สิเป้นนั่นเครื่องแต่งหนาพี่น้องงามมลาีพี่ว่าเห็นนั่นข้าหมักแตง่งมันกระจัดหายมังคนว่า งามบ่พี่น้องอ่าเทอกระปุกปักไหน่นะให้น้องอันนี้สิเป็นลิบลิปสติกเห็นปะเป็นลิบสติกสวยจังเลยอันนี้เด้พี่น้องงามอลี ดีใจใหฮงพี่น้องตื่นเต้นบุ้ยสิได้ของฝากหลายปันนี้ขอบุญขอบคุณนะพี่น้องมาทำงานเพื่อนกาเมตตามาห้าเพื่อน 5, นะพี่น้องเนาะเพื่อนกาเมตตาเฮากับโอ้ดีใจอะไรรอพี่น้องห้าที่แบบย่อมหักพี่น้องมาเฮากับมาเนาะเจอแบบดีพี่น้องแบบว่า เดากแกเพิ่นก็นดีมันละก็มาเจอแบบที่ทํางานก็นโอเคแบบว่าถือว่ามาพบพ่อกับเอฟซีก็หลายลายฐานเหมืนก็นดีนําทุกคนพี่น้องบ่ว่าสิซื้อของซอยซื้อแบบซื้อห้อวยยังนเนาะเพิ่นก็ซอยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าเป็นบุญพี่น้องขอบ,บุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาเฮาเนาะแปลว่ากลับบ้านเนาะพี่น้อง ือว่าอยู่ทางบ้านก็นดีพี่น้องทา้งครอบครัวกัทางแม่ก็มีเอื้อยอ้ายเนทางเมืองนอกดูเลบเบิดงงเราก็ถือว่าเป็นคนโชคดี็นิงเถือว่าทําความดีมากนะพี่น้องเป็นบุญที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีรายๆทา,านเห็นอนดูอ่ะนะ ดีใจจน,น,นอาบอกพี่น้องเห็นคนหิวมาตกใจบ่คิดว่าสิได้รายปันนี้สองแต่ว่าบ่ได้มีแค่ข้องเฮ้าพี่น้องมีลายคนเ่อนฟางให้มันก็เป็นเอฟซีแบบหลายๆคนเนาะพันเบิ่ง่องหลายๆค,นนคน้นหิวมาจนบ่ไวพี่องหงกินมีกะปิมีอันปลาหมึก เห็นมากมาก,มมากินมักม่วงมักกินมักคามกันเมื่อเห็ดแจวกินผนป่ะต้มเนื้อทงบ้ากไงซื้อมาหายนองเอาหน,นักมันจะกระโบอุ่นใจ สิเก็บเสร็ท,ทุ่แงแว่ไี่น้กงบไหนเมื่อจริงจรินแง่ในตกวนอ่ะพื่อองไฟแน่ถั่รลุนถาส้มน้ำกันไป่นอกหือริบสติกนอก่องคืบใจแง กินหองใส่เน,นี่ยไว้ต่าหากตัวองกลายเพยองใส่เป็นย่านเนะ อันเป็นยางลบที่แรกว่าเปซื้อเสื่อเคียนพี่น้องก็ดีบริสุทธิ์เลยที่แีกวซื้อมใา้ดูกสวป้าเป็นจัดให้